โอ้ มา มาครับพ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้วนี่ บักกะถินน้อย บักกะเสก บักมี่อ่อนครับผม ยอดบักยม ลูกอีสาน พรานจําเป็นครับผม โอ้ย จวด โอ้ คำโป่งๆ นี่ครับพี่น้อง แบ่งไว้ในหัวหน้าวัด
ฮะ แบ่งไว้
แบ่งไว้ บ่มีไผกินบ่
บ่มีไผกินดอก
โอ้
มีซุมเฮาอะกิน ซุมนั้นเขาหวังกินหมูกันมื้อนี้
เฮาต้องแก้แนวนี้ก่อน แก้ง่วงก่อนเนาะ
เขาหวังกินหมูกัน เขากำลังหั่นอยู่
เฮาหั่นก่อน
เอาหั่นแล้วก็แหม
อ่อนพอดีเนาะ คันอันก็นี่ก็หยาบ บักมี่ โอ้ ตำใส่ตะไคร้ข่าเด้อครับเด้อ ใส่น้ำปลาแดก มะขามเปียกจักหน่อย คักคักคัก เออ บาดนี้ จนได้กินหวานบาดนี้
เอาไถเอาไปหน่อย
เจ็บข้อแขนได้เดี๋ยวนี้ แขนจะไปกระแทกหยัง เจ็บข้อแขน
เห็นเลย
คักคักคัก สมคำล่ำลืออีหลีบ่ แก้ง่วงอีหลี โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บคัก ครับหัวหน้า หัวหน้ามีแซ่บบ่
เผ็ด แก้เผ็ด ลุงเขา
โอ้
ใส่ถาดไปแล้ว เขาไม่ได้แบ่งให้ไหน เขาให้มันตักกินเอา โอ้ย
คักๆ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ แซ่บคักครับ
ตักกินไหนกินมันเลย
ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฝีมือหัวหน้าบัตรครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม
เอาหมูมันนะ